ป้ายร้านอาหารเขียนด้วยภาษาจีนมีให้เห็นตลอดแนวถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญเขตห้วยขวาง ส่วนใหญ่เป็นร้านหม่าล่า ชาบู ซุปเปอร์มาร์เก็ต ของฝาก ร้านเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นทุนจีน ส่วนร้านที่เป็นทุนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีน้อยแทบจะนับร้านได้ ถนนสายนี้เป็นแหล่งที่นักธุรกิจจีนรุ่นใหม่นิยมมาลงทุน ชาบูร้านนี้เปิดได้เพียงสี่เดือน บูเจิ้ง เจ้าของร้านบอกว่า เขาตัดสินใจลงทุนเปิดร้านที่นี่เพราะไทยมีปัจจัยที่เอื้ออำนวยต่อการทำธุรกิจ
呃，我比较喜欢泰国的人文文化，还有就是泰国的经商环境比较友善。在泰国整个这种大环境下呢，就是选择在这边投资呢，比较安逸舒适，呃，竞争力不会有那么大。相对于其他地区的话，泰国我觉得是更好的一种选择。
สำหรับธุรกิจร้านอาหารจีนเขาบอกว่าการแข่งขันสูงเนื่องจากมีร้านเปิดจำนวนมากทำให้ต้องทำโปรโมชั่นด้านราคา ลูกค้าที่ใช้บริการร้อยละแปดสิบเป็นลูกค้าชาวจีน ส่วนวัตถุดิบที่ใช้จะนำเข้าจากจีนเป็นหลัก จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าทุนจีนที่เข้ามาส่งผลให้เขตห้วยขวางมีความคึกคักไปด้วยชาวจีนและผู้ประกอบการชาวจีน แต่สำหรับไทยอาจไม่ได้รับประโยชน์มากนักเพราะธุรกิจส่วนใหญ่เป็นของชาวจีน และชาวจีนก็นิยมใช้บริการร้านอาหารจีน ซื้อสินค้าจีน นอกจากนี้ยังทำให้ค่าเช่าอาคารพาณิชย์และราคาอาคารพาณิชย์ รวมไปถึงราคาคอนโดมิเนียมในย่านนี้ ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ ค่าเช่าจากเดือนละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท พุ่งไปถึง สี่ถึงห้าหมื่น บาท ส่วนราคาขายพุ่งไปถึง สิบ กว่าล้านบาทส่วนคอนโดมิเนียมราคาก็สูงขึ้น ราคาเริ่มต้นกว่า สาม ล้านบาท ส่วนนักท่องเที่ยวบางส่วนที่เข้ามาเที่ยวก็พบว่ามาพักคอนโดมิเนียมที่ชาวจีนซื้อไว้ ผู้อำนวยการเขตห้วยขวางระบุว่านักลงทุนจีนเข้ามาลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตามการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว
อันนี้เคยมีตามต่อเยอะ ก็ยิงเข้าไปอยู่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้วมีผู้ประกอบการที่เป็นทุนจีนกว่า หกสิบ ราย แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอยู่ที่ แปดสิบ ราย มากที่สุดคือธุรกิจร้านอาหารภัตตาคารรองลงมาเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต นอกจากนี้ยังมีร้านนวดสปารวมถึงธุรกิจโรงแรม โดยลักษณะการลงทุนจะเป็นการลงทุนร่วมระหว่างไทยและจีน
ในความคิดเห็นผมก็มันไม่ได้ขยายตัวแบบรวดเร็วเนาะตามที่เราคาดหมายไว้ไว้เพราะณขณะนี้ถ้า ฟรีวีซ่าแล้วการลงทุนก็ต้องมากร้านก็ต้องขยายตัวค่อนข้างจะมาก นะครับอันนี้ในพื้นที่เขตห้วยขวางเนี่ยคิดว่าคง ค่อยไปเรื่อยๆอ่ะนะครับสิบยี่สิบราย นะครับก็คงไม่ได้ก้าวโตแบบก้าวกระโดด
นายไพฑูรย์ระบุด้วยว่าการเข้ามาของทุนจีนที่เพิ่มขึ้น ช่วยให้รัฐจัดเก็บรายได้จากค่าภาษีต่างๆได้มากขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถจัดเก็บรายได้ ห้าร้อยสามสิบ ล้านบาท ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเมินว่าจะสามารถจัดเก็บรายได้อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยเขตพร้อมเปิดรับทุนสีขาวที่เข้ามาอย่างถูกต้อง ส่วนทุนสีเทาทางเขตได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับตาอย่างใกล้ชิด ที่ผ่านมามีการปิดสถานประกอบการที่เชื่อมโยงกับทุนสีเทาไปแล้วสองแห่ง หนึ่งในนั้นคือสถานบันเทิงขนาดใหญ่ ย่านถนนรัชดาภิเษก ลัคนามานระเด่น ThaiPBS รายงาน